เอา กราบสวัสดีครับ FC ครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง มื้อนี้นะผมผู้กรุงกับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮา สิพาพี่น้องครับไปเบิ่งเพิ่นยกยอยกสะดุ้งครับ พิกัดมื้อนี้ก็อยู่ที่ห้วยกองแก้วครับ ที่เห็นนี่ครับ เป็นห้วยกองแก้วนะครับพี่น้อง ที่ไหลลงไปทาง น้ำนี่ไหลมาจากลำน้ำซีครับพี่น้อง ล้นมาจากลำน้ำซีเด้อครับเด้อ ไหลจากลำน้ำซีลงมาห้วยกองแก้วครับ นี่ไหลตามลงมาครับ อันนี้ก็เป็นไฮ่นาครับพี่น้อง อุ้ย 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 ยังไงแม่ ยัง อุ้ย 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 ใส่ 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 อุ้ย แม่ง ว่าเดี๋ยวนี้ อุ้ย สะดุ้ง 5 ศอกทำงานแล้วพี่น้อง ช่วงบ่าย <laughs> หลังจากช่วงเช้าได้บาทละตัว บัดช่วงบ่ายนี่ถืกหลายเด้อพี่น้อง เบิ่งเนี่ย อุ้ย จังหวะนี้ครับพี่น้อง เอาฟังคุณก็คือกัน เอา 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 โอ้ มันมีคนกวนมึงหั่นบ่ แม่นมันออกมาจากป่านั่นบ่ เออ เออ กวนมา กวนมา เอาสิกวนซอย <laughs> เอาเบิ่งสองด่างพี่น้อง 5 ศอก สะดุ้ง 5 ศอกกับ 7 ศอกนี่แหละ เดี๋ยวสิไปยืนอยู่ตรงกลางพุ้นน่ะ มันโดดอยู่พุ้น คือเพิ่นว่าอีหลีนะครับ เออ โดดดีดง โดดดีดงอยู่ครับ เอา เดี๋ยวสิพาย่างลุยครับ ตอนนี้ก็เปียกแล้วครับ เคิ่งโตแล้วครับผมพี่น้อง ว่าแต่อย่าท่วมหัวครับ เอา นี่ครับ นี่สิ อุ้ย สอง อุ้ย เพิ่นน่ะเหยียบ อุ้ย แล่นตามตีนคนแล้วปลาครับบัดนี้ เอ้อ เอา คือมิดแล้วล่ะบัดนี้กล้องมา อุ้ย อุ้ย พี่น่ะ อุ้ย มันอยู่ตีนผมตั้งบักหลายตัวแม่ เออ มันตำตีนแม่เต็มเลยพี่น่ะ เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง สิเข้าบ่ มันตำคนแหม
อยากอายกว้างแล้ว
ฮะ เอาอยู่ตรงกลางกันล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งสองด่าง ไปนำกัน นั่น มาแล้วครับหนึ่งตัวครับผม เออ
อะไรไม่เด้อ
เอาว่านั่น โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้ว โดนแล้ว เอา สองครับผม สอง <laughs> เอาดีอยู่ โอ้ ปลาอยู่ในป่านี่สิหลายอยู่พี่น้อง ปลาอยู่ในป่า เอามา 5 ศอก เอาไปนั่งได้ โผล่อีกบ่ โอ้ บ่เข้าครับพี่น้อง เออ เอาเบิ่งสองด่างสลับกัน ทำบรรยากาศครับ สังเกตทางพุ้นน้ำบ่ได้เลิกเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นไฮ่นานะครับ ข้างหลังเพิ่นไปก็เป็นป่าเขา อุ้ย
ป่าธรรมชาติ
โอ้ มันโดด โดดอยู่ในป่าข้างหลังพี่น้อง มันบ่ทันออกมา เดี๋ยวมันก็ออกมาดอก เอ้า เดี๋ยวมันก็ออกมา เออ แต่มีคนไล่ๆ ขึ้นมานะครับเนาะ แล่นขึ้นมา นั่นอุ้ยนั่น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 แม่มาแล้ว อุ้ยเอ้า คนละครับ6-7 ตัว6-7 ตัว อุ้ยเห็นว่าพี่น้อง อาจจะไกลเนี่ยจังน้อยฟังพี่ฟังพี่หาสวักกระทึก <laughs> ฟังดังนี่ เอ้า ถือดีเด้อพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งนี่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 มันออกมาจากป่านี่ครับ ป่าเนี่ยมันโดดโดดอยู่เมื่อกี้ผมย่างมากกับตำขาหลายตัวอยู่ นะครับ ตำดีอยู่ นี่ ปลา ก็หกอยู่ เอ้านั่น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 เขาพี่น้องเขาซี่หาแล้วครับ บาทซี่บาทหาครับผม
จะออกกล้องกันน่ะ
เอา ดีอยู่
มันเมาอีกแล้ว
โอ้หมด หมดตัวนี้พี่น้อง หมดกัดก้นบัดตัวนี้ <laughs> นะ ลุ้นกันครับผมลุ้นกัน ฮึบฮึบฮึบ แต่ไม่คนหมุนป้านี่เขาดีดี ปลามันหลีอยู่น้ำปลาเนาะ เขามาเป็นช่วงเป็นหมู่ครับพี่น้อง มาเป็นช่วงอยู่ แหเพิ่นก็พอได้อยู่ครับผลทางเพิ่นก็สิเป็นแหแพเลยพี่น้อง มีแหแพครับแห ฟังครับ เหมือนกันครับพี่น้องมาอยู่ครับ หมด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  โอ้โห นั่นโดดแล้วพี่น้องโดดแล้วโดดแล้วครับผม ไม่ต้องกลัว มาลุ้นกันครับ สวัสดีบ่ ไม่ต้องต่อไม่ต้องต่อ พู้น ทางเทิงก็ถืกแล้วพู้นนะ เออ เอา เริ่มแล่นขึ้นแล้ว ค่ำมา บ่ายมา ค่ำมาก็สิเริ่มเข้าแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วปลาก็ได้ หลังจากที่ช่วงเช้าๆ <coughs> อาจจะบ่ถืกปานใด ช่วงบ่ายค่อยๆ ก็เริ่มปลาเริ่มเข้ามาแล้วครับ <coughs> มาเป็นสาวเนาะ เดี๋ยวก็มาอีกแล้ว
โอ้ย กล้องเขามาปลาย่านครับ
<laughs> เดี๋ยวก็มาใหม่ดอก เออ นั่น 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 ว่านั่นโดดแล้วนั่น โดดออกแล้ว <laughs> เอ้ย เออ บ่อนอยู่นี่ โดดมาแล้ว เริ่มโดดมาแล้วพี่น้อง ข้างหลังเริ่มโดดมาแล้ว นั่น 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 พี่น้อง อุ้ย ตัวงามครับ ตัวงาม ตัวใหญ่ ตัวงามเลยพี่น้องผมครับ ปลาขาวกุ่มครับตัวนี้ ปลาขาวกุ่ม เริ่มมาแล้วครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เอ้ย แหก็เข้าคนบัดนี้ เอ้า แหเริ่มเข้าแล้ว <laughs> เออ ครับ ครับ เดี๋ยวไปถ่าย เดี๋ยวไปถ่าย <laughs> ฮึบ ฮึบ ยัง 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 ยัง
คุณตัวตั้งตั้ง นี่ค่ะ
ติดกัน
ว่างลงรวมเดียวแล้ว
<laughs> เมื่อมันแดดมันบดบ่แดดบดบ่ เลยบ่เข้า พ่นขึ้นพุ่นแล้วพุ่นพงดงพงดงอยู่ทางพุ่น <laughs>
เอาว่าเบิด
เออ ทางพุ่นน่ะถือเอาถือเอาแล้วบัดเอาก็เอาคือกันละเอานะ <laughs> ยังครับยังพี่น้องเอา อีกจักน้อยพุ่นละ โอ้พุ่นน่ะปลาหยังพุ่นน่ะ แม่ปลาเข็งใหญ่สองตัว ปลากาติ ปลาคือหมานเดี๋ยวทางพุ่นครับพี่น้องปลากาใหญ่สองตัว
ไปได้ผู้เดียว
เออ
ไปแบบใดมันไปอยู่
มันคือไปอยู่ตั้งน้ำใสๆตื้นๆจังซั่นล่ะเหรอ ปลากา เห็นได้หลายเมียแล้วเด้เพิ่นน่ะ อ๋อ ยังบ่ทันเขาครับพี่น้องยังบ่ทันเขา
แต่ยังคนนี้
<laughs> ก่อนอยู่ในป่าบ่ออกมา หืม <laughs>
บ่ได้ บ่ได้เรื่องคุ้ม เขาหนังเขาแล้ว ไทยแบบ แล้วเรา เขาได้เขาถือ
ปลายานกล้องนึงว่า
<laughs> มาเป็นบาทนะ พูดน่ะแต่ดงพุ่นยังถือคือเก่าอยู่
เอ้ยปลายังไปเที่ยวหม่องเดียวค่ะแม่ มันนั่นนี่เขามาอยู่ อาเจ็ดแหลก โอ้ย ถือเทละถ้วย บาทละถ้วยคนเดียว ปลาอย่างหัวนี่
ผมลงมาหันบ่าย 2กว่าก็สิเกือบบ่าย 3แล้วล่ะ ใกล้แล้วน่าจะใกล้แล้วบ่าย 3 4-5 โมงละก็สิถือจักหน่อยนี่ล่ะครับ ค่ำๆน้อยๆก็สิถือแล้ว พูดน่ะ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  บู๊ยขึ้นพุ่นแล้ว มันหนีกล้องไปพุ่นนิดเดียว <laughs> แล้วมันหนีกล้องไปตั้งขึ้นตั้งเครื่องบนละบ่ โอ้ ถือหลายพี่น้องทางบุญเนาะ10 กว่าตัว 10 กว่าตัวก็ถือว่าหลายพี่น้อง <laughs> พอได้เอากล้องใหญ่มาพี่น้องหันกล้องใหญ่ก็สิซูมได้อยู่นะครับ กล้องใหญ่บ่ได้ลงมาก็ จะใส่เป็นโกโปรไทยครับ
ดึงขึ้นมาตัวนึงแล้วจังเดียวเด้อ
เอามาอีกแล้วเริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้วครับปัจจุบันนี้ สี่หาตัวครับผม สี่หาตัวแล้ว เริ่มเข้าแล้วครับ
มาอีกแล้ว
เริ่มคู่แล้ว นี่ครับมาอีกแล้วพี่น้อง เขาดีอยู่ นั่น ตอนนี้ก็ได้อยู่พี่น้อง <laughs> เอามาทางนี้ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วพี่น้อง เอา ไม่รู้ว่าจะเห็นว่าอาจจะไกลแน่หน่อยครับพี่น้อง มีอยู่สองด่างครับ <laughs> อันนี้สะดุ้ง5 ศอกครับพี่น้องทางนี้5 ศอกอันนี้ก็น่าจะประมาณ7 ศอกครับ เป็น5 กับ 7นะครับ เหียก็พอได้อยู่ครับพี่น้องเหียก็มีเหียแพร่ เหียแพร่กับเหียน้ำฟัง ปลาก็ บ่อนอยู่ในนี่นะครับนี่บ่อนดีอยู่ บ่อนดีอยู่ เรื่อยๆมาเป็นช่วงเป็นอันนี้ครับ มาเป็นบาท มาทางบนเขาสามสี่ ต้นเป็นผักต้น เป็นผักต้น เอานั่นเขาอยู่พี่น้อง บ่อนอยู่ในป่าเริ่มมาแล้วพี่น้องเอา บ่อนหลายขึ้นหลายขึ้นเริ่มขึ้นมาแล้วปลา นั่น เขาถือปลากาอีกแล้วทางนั้น
ได้หลายนั่นแหละเลย
ถือแต่ปลากาพี่น้องเพิ่นบ่เอาปลาอื่นเลย เป็นสะดุ้งปลากาครับพี่น้อง
ถ้าเคยยัง
<laughs> บ่รู้มันไปซื้ออยู่ร้านใด
คือปลากามา
<laughs> อันนี้สะดุ้งปลาขาวครับ
เพื่อนบ่ได้ปลากาได้ผู้เดียวนี่
ถืออยู่ผู้เดียว
ปลากามัน ก็คงจะได้
<laughs>
ว่าเนี่ยปลาโยถึงว่าเลย
นั่น เอ้า <laughs> สี่ตัวแล้วแป๊บเดียว โอ้มันขึ้นไปจาก บวกนี่วะขึ้นไป
แต่ว่าผู้อื่นถือว่าถือเนี่ย
เฮ้ย ปลากาครับพี่น้องได้แต่ผู้เดียวหน่อยไหม เท่าเดียว เอามาลุ้นกัน
นั่นตกว่า
นั่นมาแล้วพี่น้อง หนึ่งตัว
ว่ายังว่าได้อยู่เลย ไก่ปลาเจ้า
โอ้
กีฬาเขาแล้ว
อึ๊บ อ้าว โดดสูงแท้ ปลากุ่ม อันนี้มันปลากุ่มนะพี่น้อง โดดสูงครับ นั่น เขาคือเก่า
มันจะไปกินหมูปะนั่น
บาดละตัวสองตัวอยู่พี่น้อง ก็ได้อยู่ ถือว่าเอาดีอยู่